วันนี้จะพามาพาหุรัด พาหุรัดในวันสงกรานต์ รถแทบไม่มีคนก็ไม่ค่อยมีเดิน ดิโอลด์สยาม ดิโอลด์สยาม ดู คนแทบจะไม่มี ปกติพาหุรัดจะคนเยอะมาก วันนี้เงียบฉี่เลย หลายร้านเลยที่ปิด ฝั่งนู้นปิดทั้งแถบเลย ปิดทั้งแถบ เชน่าเวิร์ก็ปิดนะจ๊ะ เชน่าเวิร์ก็ปิด เดี๋ยวเราจะต้องดูหาของของเราก่อน เชน่าเวิร์ก็ปิด เดี๋ยวเราต้อง ดูหาของของเรา โอ้ไม่ปิดแต่คนไม่มี ไม่ปิดนะฮะแต่คนไม่มี ร้านรวงปิดทั้งแถบเลยพาหุรัด ที่คลึกครื้นคลึกครื้นวันสงกรานต์วันที่13นี้ คนไม่มีเลย มีแต่มีน้อยมาก ร้านค้าก็ปิดเยอะมาก เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งสำเพ็งนะ นี่คือเราข้ามมาฝั่งสำเพ็งแล้ว ร้านรวงก็ปิดเช่นกัน
ก็ตากโปะไป
ฝั่งสำเพ็ง เวลาบ่ายโมง ปิดสองข้างทางปิดหมด สะพานหัน สะพานหัน ปิดหมด
ถ่ายนี่ พี่โจ
ปิดหมดค่ะ
คือเมื่อก่อนเราเคยใช้เขาวันละ 400 500 ใช่ไหม
โอ้ย